Das da kommt lieber nach hinten, damit niemand mehr es klaut, ja? Okay, ich muss mich entscheiden. Bei Thailand gibt es gute Figuren. Aber Man schuldet mir noch immer Taschengeld.
Taschengeld แม่ให้อ่ะเมื่อวานนี้แม่ไม่ให้ค่าขนมค่า Taschengeld หนูเหรอคะอ่าโอเค โอเค
Du schuldest mir.
Fünf Euro
Nee, gestern hast du mir nicht. Äh,
นี่นี่ Taschengeld für diese Woche ไงคะ ค่าขนม
und nicht und andere und andere Woche.
นี่นี่ อาทิตย์ที่แล้วแม่ให้หนูไปแล้วค่าขนม
Und andere Woche hast du mir schon andere.
นี่แม่ให้อิมาแค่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 วันนี้แม่อาทิตย์ diese Woche อาทิตย์นี้แม่ยังไม่ได้ให้วันจันทร์แต่แม่ให้ค่ะ
Sicher.
อย่า
Und was, wenn du <laughs>
แล้วตกลงว่ายังไงคะของชิ้นนั้น จะเอาหรือไม่เอาแต่ถ้าก็จอยเก็บสตังค์ไว้แล้วเราไปซื้อของที่เมืองไทยก็มีของเล่นนะ เหมือนกันแล้วก็ไม่แพงไม่น่าจะไม่แพงเท่าที่นี่นะคะ
Das da habe ich schon.
อืม คิดว่ายังไงคะ
Also in teurer?
อืมหรือว่าจะเก็บสตังค์ไว้ไปซื้อที่ไทยนั้นจำได้บ่ที่ว่าครั้งที่แล้วที่ว่า
Ja.
มาในเมืองกัน แล้ว
Hey, guck, das ist das neue Captain America.
อ่ากัปตันอเมริกาอ่ะที่มาในเมืองกันแล้วบัดที่นี้สิงโตบ่ได้เอาสตังค์มานำบ่บัดที่นี้บ่ก็เลยสิงโตที่ว่าเครียดให้เจ้าของนะว่าอ้าบ่ได้เอาสตังค์มาอยากได้ของเล่นแต่ว่าบ่มีสตังค์มันก็แต่ทีนี้ว่าก็บ่ยืมแม่เด้บ่ยืมม่อนเด้บอกว่าบ่มีตังค์ก็ยังบ่ซื้อเดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่มื้อนี้ไปหาหมอไปหอฉีดวัคซีนมาแต่ว่าเพิ่นแวะมาก่อนสิออกจากบ้านเพิ่นเตรียมตังค์นับสตังค์มาพร้อมว่าเทื่อนี้สิบ่ลืมแล้วว่าซั้นว่า